สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ เปิดรับสมัครนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ มีนักศึกษาที่มาสมัครใหม่จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบสอง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าสิบแปด คน วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายถนอมโยวัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ มอบหมายให้นางอารียาชัยชนะ ตำแหน่งครู และนางปิยากรบัวเย็น ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา เข้าร่วมตรวจสอบผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ และค่าตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ พี อาร์ และคุณสมบัติการจบ ข้อมูลนักศึกษา เอกสารทางการศึกษา และความถูกต้องของผู้จบหลักสูตร ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ร่วมกับนายวสันต์สุธรรมา ตำแหน่งครู และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจุน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายถนอมโยวัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอดอกคำใต้ จัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พศ สองห้าหกเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี และเป็นการสร้างจิตสำนึกรักทรัพยากรป่าไม้ โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ บำรุงรักษาต้นไม้ ด้วยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช และรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่ที่ได้ปลูกต้นไม้ ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองขวาง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดงสุวรรณ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายถนอมโยวัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ และนางอารียาชัยชนะ ครู เข้าร่วมประชุมชี้แจงเพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินงาน การใช้ระบบ และการวางแผนการดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Thailand Zero Dropout ณ ห้องประชุมปัญญา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา และช่วงบ่ายนายถนอมโยวัง ประชุมบุคลากรและคณะครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ เพื่อเตรียมการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ จากการสำรวจพบว่าเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษาของอำเภอดอกคำใต้มีจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คน รายละเอียดดังนี้ แบ่งเป็นเพศชายจำนวน ห้าสิบห้า คน เพศหญิงจำนวน หกสิบสาม คน พบตัวตนจำนวน สิบเก้า คน ไม่พบตัวตนจำนวน เก้าสิบเก้า คน ข้อมูลกลับเข้ารับการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน รายละเอียดดังนี้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สี่ คน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เก้า คน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หนึ่ง คน สังกัดอื่นที่ไม่ระบุ สอง คน ไม่ประสงค์รับการศึกษา สาม คน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายถนอมโยวัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ เนื่องในวันปิยมหาราช วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายถนอมโยวัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานและการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนกร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธาน ณ ห้องประชุมริชมอนด์แกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี